ขออนุญาตแกะกล่องรีวิวนะครับ แกะกล่องรีวิวนะครับ สั่งตาชั่งมานะครับ ก่อนหน้านี้ก็นายช่างใช้ตาชั่งตัวนี้นะครับ ไว้ชั่งปริมาณ น้ำยานะครับ ไว้ชั่งปริมาณน้ำยาแล้วก็มันเพี้ยนมันเริ่มเพี้ยนนะครับ แต่ว่า ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ เลยสั่งมาอีกชุดหนึ่งก็ตกตัวละ250 บาทนะครับตาชั่งนะครับ ตาชั่งนะครับตาชั่งตัวนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวลองดูนะครับ น้ำหนักนะครับ สมมติว่าเราลบ เดี๋ยวนะครับ ตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่าก่อน เป็นกรัมนะครับ เป็นกรัม 00นะครับ เป็นกรัมนะครับ แล้วก็มาชั่ง ให้ติดลบนะครับ แล้วก็เราลอง เห็นนะครับ ผมทำการกดก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ทำการกดก่อนแล้วก็ zero เป็นศูนย์ดูมันติดลบไหมนะครับ ก็มีการติดลบนะครับ แต่ว่า ค่ามันเพี้ยนช่วงหลังนะครับ ผมก็เลยสั่งตัวใหม่มานะครับ ก็วันนี้ มาแกะกล่องนะครับ รีวิวนะครับ ตาชั่งนะครับ ที่สั่งมาไม่รู้ว่าตรงปกหรือเปล่านะครับเลยลองดูนะครับ แกะกันเลยนะครับ แกะกันเลยนะครับ ก็ตาชั่ง น้ำยาก็สำคัญนะครับสำหรับช่างมาตอนนี้นะครับ สำหรับคนอื่นไม่รู้แต่สำหรับผมสำคัญนะครับตาชั่งนะครับ น้ำยา R600 นะครับ ตัวนี้ไว้ชั่งน้ำยา R600 นะครับ ตัวเล็กนะครับ ก็มากับกล่อง นะครับ Make in China นะครับ มากับ Make in China นะครับ Super Mini Digital นะครับ Plate Frame นะครับ i 2000นะครับ ตัวนี้ก็ i 2000นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่รู้มีแบตหรือเปล่านะครับมากับกล่อง ด้านนอกนะครับ เป็นมินิ แล้วก็ ด้านในมีฐานมาให้มาด้วยนะครับ แถมฐานมานะครับ แล้วก็แกะออกมานะครับ ก็มีกรอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นกรอบ ไว้น่าจะ ไว้เก็บนะครับ มีกรอบอีกชั้นหนึ่งแต่ตัวนี้เดี๋ยวดูรุ่นเก่านะครับ มันจะเป็นชุดชาร์จนะครับ เป็นชุดชาร์จ หัวชาร์จ Type 2นะครับ เป็น Type 2นะครับ แล้วก็ ของนายช่าง หัวชาร์จมันหักนะครับ แล้วนายช่างก็ ทำเป็นแจ็คเสียบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ไม่ตรงปกตรง ต้องใช้แบตนะครับ i 2000เหมือนกันนะครับ แต่มันเป็นรุ่นใช้แบตเตอรี่ธรรมดานะครับ ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันไม่เหมือนที่ผมอยากได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นใช้แบตเตอรี่ประมาณนี้มัน ไม่รักโลกนะครับถ้าตาม ความคิดนายช่างนะครับไม่มีแบตด้านในนะครับ ตัวนี้แสดงว่า เป็นยี่ห้อ เป็น คนละรุ่นกันนะครับ i 2000เหมือนกันนะครับ แต่ ตัวนี้มันใช้ capacitor นะครับ คนละรุ่นกันนะครับ คนละรุ่นกันได้มาคนละรุ่นกันก็แบตเตอรี่ก็ดู ก็แก๊กก็แก๊กนะบ้านเราเรียกก็แก๊กนะครับก็แก๊กก็น่าจะใช้งานได้อยู่นะครับ zero 0เดี๋ยวดูโปรแกรมนะครับเหมือนกันไหมนะครับ เดี๋ยวดูเปรียบเทียบนะครับของใหม่ของเก่านะครับ ถ้าดูตามเนื้องานนะครับ นี่คือยี่ห้อเดียวกันนะครับยี่ห้อเดียวกันแต่ถ้าดูกันตามเนื้องานนะครับตามสี ตามความรู้สึกนะครับ แล้วก็ เนื้อนะครับเพื่อนดูนะครับตัวนี้เนื้อจะดูเป็นเหมือนเลสแท้ หรือว่าเป็นเลสเป็นเหล็กก็เป็นเหล็กคิดว่าเป็นเหล็กนะครับเดี๋ยวพิสูจน์ดูว่าเป็นเหล็กหรือเป็นเลสนะครับ ดูนะครับ ว่าเป็นเหล็กหรือเป็นเลสนะครับตัวนี้ ก็เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็เป็นเหล็กตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ ก็เดี๋ยวเปรียบเทียบดูนะครับ ว่ามันมีความเที่ยงตรง พอๆกันไหมนะครับแต่ตัวนี้นะครับรู้สึกว่าจะเพี้ยนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับปิดก่อนปิดทั้งสอง ก็เปิดตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้โหลดนะครับโหลด เป็นเลข0 0ตัวนี้ hello ตัวนี้จะช้ากว่านิดนึงนะครับการโหลด นะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นเก่ากว่านะครับแล้วก็0 0นะครับกด0 0นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับว่ามันเท่าได้ปริมาณ น้ำหนักเท่ากันไหม254.4 กรัมนะครับ ตัวนี้ 255.1 กรัมนะครับก็ไม่มีความแตกต่างนะครับ ไม่มีความแตกต่างนะครับเดี๋ยวผมเอา ตัวนี้วางนะครับ โอเค แล้วก็กด เซตให้เป็น0นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยว หาน้ำกระป๋องเนาะครับ แล้วก็หาวางอีกชิ้นหนึ่ง นะครับ เซตให้เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับศูนย์ทั้งสองนะครับตอนนี้แล้วก็ยกขึ้นอันนี้ยกขึ้น ลบ16.6นะครับอันนี้ยกขึ้น ลบ26นะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้มาชั่งดู นะครับ ว่าได้ตามที่ เราเอาของยกออกไหมนะครับ ปั๊บเอาออกทั้งสองนะครับ กดเป็นศูนย์นะครับศูนย์ zero ศูนย์ก่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้ 16.5 นะครับก็ใกล้เคียงนะครับตัวนี้ นะครับ 26.0 ก็ถือว่าโอเคนะครับตาชั่ง ยี่ห้อนี้นะครับ ก็มีความเที่ยงตรง ในระดับหนึ่งนะครับในราคา300 บาทนะครับ ในราคา300 บาทก็ถือว่าโอเคนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยในการรีวิวนะครับเปรียบเทียบตาชั่งนะครับ ยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่นนะครับคนละรุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวนายช่างใช้ไปเดี๋ยวค่อยสั่งใหม่นะครับ อยากได้เป็นรุ่นที่ชาร์จแบตได้นะครับ ตัวนี้มันใช้แบตชาร์จแบตได้นะครับตัวนี้ ของเดิมใช้แบตได้ตัวที่สั่งมาก็ ชาร์จแบตไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าไม่เจ๋งใช้แบตไม่ได้เราเปลืองนะครับ เราเปลืองนะครับ กด power ปิดก่อนนะครับ แล้วก็กล่องเก็บประมาณนี้นะครับมีกล่องให้มีกล่องเก็บเรียบร้อย แต่ตัวนู้นหายแล้วนะครับไม่มีแล้วตอนนี้นะครับ ปิด ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับกับ การรีวิวตาชั่งนะครับ ดิจิตอลขนาดเล็กนะครับ ก็มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับภาษาจีนนะครับไม่ต้องถามนะครับ อ่านไม่ออกภาษาจีนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยกับการรีวิว ตาชั่ง ราคาประมาณ300 บาทนะครับ ซื้อ สั่งมานะครับสั่งมานะครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe เพื่อดูคลิปรีวิวต่อไปหรือว่างานช่างหรือว่า ส่วนที่นายช่าง